และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหล่าผู้นำก็กำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียดเลยเพราะถึงแม้ว่าทีมของน้องเนี่ยจะสามารถเอาชนะประเทศทางตอนใต้อย่างดาเคลียมาได้อย่างง่ายดายนะแต่สงครามทางตอนเหนือเนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่เจอวิกฤตครั้งใหญ่เลยท่านผู้ชมคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทางตอนเหนือเองเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเจอสงครามกับกลุ่มพันธมิตรด้วยเหมือนกันและไอ้เจ้ากลุ่มพันธมิตรที่ว่าเนี่ยก็คือกลุ่มประเทศขนาดกลางหลายๆประเทศที่เขารวมตัวกันเนี่ยแหละและปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวที่หิมะเนี่ยกำลังตกหนักเลยนะและทัพใหญ่ที่อยู่แนวหน้าทางตอนเหนือเนี่ยแหมตอนนี้นี่กำลังเจอปัญหาขาดแคลนเสบียงอย่างหนักเลยด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับว่าการขนส่งเสบียงต่างๆไปให้ทัพที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีผ่านทางรถไฟเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยการขนส่งเนี่ยก็เป็นไปอย่างยากลำบากอยู่แล้วนะครับและมิหนำซ้ำไอ้เจ้ากลุ่มพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยก็ยังพยายามส่งกองทัพมาเล่นงานขบวนส่งเสบียงซะอีกบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทางฝั่งของจักรวรรดิน่าจะเจอศึกหนักแล้วท่านผู้ชมแต่ในขณะที่การประชุมกำลังเคร่งเครียดอยู่เนี่ยก็ได้มีการเสนอวิธีการขึ้นมาหนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือการให้ส่งหน่วยพิกซี่ของน้องเนี่ยแหละไปคุ้มกันการส่งเสบียงนั่นเองโดยตรงนี้เนี่ยต้องขออธิบายนิดนึงนะว่าหน่วยที่น้องก็สร้างขึ้นมาตอนนี้เนี่ยมีชื่อเรียกแล้วนะครับและชื่อที่ว่าเนี่ยก็คือหน่วยพิกซี่นั่นเองท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าชื่ออย่างแบ๊วโดยผู้พันคนอื่นนะครับที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยต่างก็เห็นด้วยนะว่าหน่วยพิกซี่ของน้องเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าทักษะการรบของหน่วยนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของกองทัพนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยการประชุมก็เลยตัดจบไปด้วยการส่งให้หน่วยพิกซี่เนี่ยแหละรีบบินขึ้นเหนือเพื่อไปคุ้มกันการส่งเสบียงนั่นเองนะครับโดยในระหว่างที่หน่วยพิกซี่กำลังเคลื่อนพลมายังตอนเหนือเนี่ยหน่วยคุ้มกันดั้งเดิมของรถไฟขนเสบียงก็กำลังเจอกับปัญหาเลยโดยอย่างที่เห็นเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหสภาพหน่วยคุ้มกันไม่น่าจะไหวแล้วนั่นแหละและทั้งฝั่งทัพหน้าเองเนี่ยเขาก็คอยติดตามข่าวอยู่ตลอดนะว่าตอนนี้เนี่ยเสบียงเป็นยังไงบ้างยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าเรียกได้ว่าเป็นการรายงานสดไปให้ทัพหน้าฟังอย่างต่อเนื่องเลยเพราะถ้าเสบียงโดนตีแตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหน้าหนาวรอบนี้ไม่น่าจะรอดกันแน่นอนน่าจะตายกันยกทัพเลยท่านผู้ชมแต่ในขณะที่กำลังฟังรายงานสดอยู่เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะกำลังเสริมมาถึงแล้วและกำลังเสริมที่ว่าเนี่ยก็คือหน่วยพิกซี่นั่นเองท่านผู้ชมที่สำคัญเนี่ยเขายังรายงานมาด้วยนะว่าหน่วยนี้เนี่ยโอ้โหบินมาด้วยความเร็วประมาณสามร้อยเลยนะและความสูงในการบินเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ แปดพันห้าร้อย ด้วยโอ้โห คือต้องบอกงี้นะผู้ชมว่าหน่วยเวทมนต์โจมตีทางอากาศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบินได้ประมาณร้อยกว่าๆเนี่ยเต็มที่แล้วนะส่วนความสูงที่จะทำได้ไม่เกินสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกพัน เนี่ยแหละซึ่งบอกเลยนะฮะว่าพอทัพแนวหน้าได้ยินว่าบินสามร้อยแล้วก็บินสูง แป ดพันห้าร้อย เนี่ยทุกคนนี่ตกใจหมดเลยนะเพราะความเร็วแล้วก็ความสูงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมีแต่เครื่องบินขับไล่เท่านั้นที่สามารถทำได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าหน่วยที่ฝึกมาแค่เดือนเดียวเนี่ยจะสามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะครับและหลังจากการมาถึงของหน่วยพิกซี่เนี่ยสถานการณ์ณตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยจากตอนแรกที่ถูกโจมตีอยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าฝ่ายของพันธมิตรโดนไล่ต้อนจนยับเยินไปหมดโอ้โหอะไรมึงจะโหดขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมถึงแม้ว่าหน่วยพิกซี่จะเก่งสักแค่ไหนเนี่ยแต่ก็มีหนึ่งอย่างที่ไม่สามารถทำได้นะครับนั่นก็คือการโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเองเพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยเขาจะบินอยู่ที่ความสูงระดับ หนึ่งหมื่น ฟุตขึ้นไปนู่นเลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะบินขึ้นไปได้ถึงระดับนั้นอยู่แล้วนะหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่เองเนี่ยก็จะมีแค่บางรุ่นเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปแตะระดับเครื่องบินทิ้งระเบิดได้แต่บอกไว้เลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวตึงอย่างน้องเลยเพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าน้องของเราเนี่ยใส่อุปกรณ์ระดับพระเจ้าอยู่เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยภารกิจจัดการกับฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดก็เลยกลายเป็นของน้องแต่เพียงผู้เดียวนี่โอ้โหได้แสดงแสงยานุภาพสักทีหนึ่งโดยวิธีการจัดการของน้องเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับก็แค่บินขึ้นไปให้สูงกว่าเครื่องบินขับไล่เหลือคือสูงกว่า หนึ่งหมื่น ฟุตนั่นแหละเสร็จแล้วก็ไปยืนบนหัวเครื่องบินเขาแล้วก็โยนระเบิดใส่เข้าไปดื้อๆแบบนี้เลยโอ้โหอะไรของมึงครับเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะหลังจากที่เครื่องบินจ่าฝูงโดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องบินที่เหลือก็พยายามจะหันหัวกลับหนีกันแบบอุตลุดเลยเพราะดูสภาพแล้วยังไงก็สู้อีเด็กนี่ไม่ได้แน่นอนซึ่งแน่นอนนะครับว่ายายแสบของเราเนี่ยไม่ปล่อยให้รอดไปง่ายๆแบบนี้อยู่แล้วและวิธีจัดการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเปิดใช้ skill พระเจ้านั่นเองนี่โอ้โหไล่คาถาให้เรียบร้อยแล้วก็ยิงไปดิครับผมโดยคราวนี้เนี่ยไม่ใช่ skill ที่ยิงออกไปแล้วระเบิดตุ้มใหญ่เป็นปรมาณูแบบนั้นแล้วนะแต่เป็นการยิงออกไปนัดหนึ่งแล้วก็แตกกระจายเป็นกระสุนติดตามเนี่ยโอ้โหเพียบไปหมดเลยเรียกได้ว่าฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดที่กำลังพยายามบินหนีอยู่เนี่ยโดนเข้าไปแค่นัดเดียวนี่โอ้โหไม่เหลือซากเลยนะและแน่นอนนะครับว่าฐานบัญชาการทัพหน้าที่กำลังฟังเรื่องราวแบบไลฟ์สดอยู่เนี่ยพอได้ยินรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยโอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันเกินคำว่ามนุษย์ไปไกลเลยเนี่ยโดยหลังจากเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหน่วยของน้องก็ได้ถูกเรียกตัวกลับมาที่เมืองหลวงเป็นการด่วนเลยนะครับเพราะทางฝั่งจักรวรรดิของน้องเนี่ยเขาก็ได้มีแผนการใหญ่นะครับโดยเขาตั้งใจว่าจะเอากองกำลังเนี่ยไปบุกทางด้านเหนือของจักรวรรดิเลยนะก็คือตั้งใจจะขยายอาณาเขตนั่นแหละแต่ปรากฏว่าในขณะที่ประชุมอยู่เนี่ยโอ้โหตัวน้องเองก็ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้นะครับเพราะดูจากกองกำลังแล้วแล้วก็ดูจากภูมิประเทศด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าต่อให้บุกไปยังไงเนี่ยก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยนะโอ้โหแล้วแบบนี้จะบุกไปเพื่ออะไรวะเนี่ยก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้นมานิดหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องที่มียศน้อยกว่าเนี่ยก็ปรากฏว่าแพ้ไปในการทะเลาะในครั้งนี้นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเพราะสุดท้ายแล้วนะครับพันเอกที่รับผิดชอบแผนการนี้จริงๆเนี่ยเขาได้เรียกน้องเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวกับเจ้าหน้าที่กลยุทธ์เลยนะโดยเขาลองถามน้องดูนะครับว่าเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เน้องก็ได้อธิบายไปนะครับถึงความเสียเปรียบของการยกพลไปโจมตีในครั้งนี้นะแต่ในขณะที่อธิบายอยู่เนี่ยก็ดันเกิดเอ๊ะขึ้นมานะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะแผนการรบแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่แน่ๆเลยซึ่งน้องเนี่ยก็ยืนคิดอยู่พักนึงเลยนะจนในที่สุดเนี่ยก็ได้ข้อสันนิษฐานขึ้นมาหนึ่งอันโดยสันนิษฐานที่ว่านี้เนี่ยก็คือการบุกโจมตีในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นแค่เหยื่อล่อแต่เหตุผลจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีหน่วยรบที่คอยซุ่มตลบหลังอยู่แน่เลยและหลังจากที่น้องอธิบายจบเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมปรากฏว่าพันเอกนี่ถึงกับเหวอไปเลยนะบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะแผนการครั้งนี้นี่มันเป็นความลับสุดยอดเลยเนี่ยซึ่งแน่นอนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าอะไรนะเพียงแค่สันนิษฐานจากภาพรวมทั้งหมดนะครับก็สามารถคาดคะเนได้ว่าแผนการจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการลอบโจมตีจากด้านหลังเนี่ยแหละซึ่งบอกเลยว่างานนี้น้องโคตรอัจฉริยะครับผมโดยพันเอกเนี่ยก็อธิบายแผนการที่แท้จริงให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอกองทัพที่ตั้งใจจะให้ไปสู้ที่แนวหน้าเนี่ยยังไงมันก็สู้ไม่ได้แน่ๆแต่นั่นน่ะเป็นแค่แผนการหลอกล่อความสนใจของศัตรูเท่านั้นนะเพราะแผนจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราจะส่งกองเรือรบขนาดใหญ่อ้อมเข้าไปยึดฐานทัพที่อยู่แนวชายฝั่งด้านหลังสนามรบนะครับก็คือตั้งใจจะตีประกบทั้งด้านหน้าด้านหลังนั่นแหละแต่ปัญหาเนี่ยดันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือฐานทัพศัตรูที่อยู่แนวชายฝั่งด้านหลังสนามรบที่ตั้งใจจะเอากองทัพเรือรบไปยึดเนี่ยมันดันเป็นฐานทัพที่มีการป้องกันที่เรียกได้ว่าโคตรแน่นหนาเลยท่านผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นช่องแคบที่มีภูเขาเนี่ยอยู่สองฝั่งเลยนะแล้วภูเขาทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีป้อมปืนใหญ่เนี่ยเต็มไปหมดเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยพันเอกก็เลยตั้งใจจะมอบภารกิจให้กับหน่วยของน้องนะครับโดยภารกิจที่ว่านี้นะครับก็คือการให้หน่วยของน้องเนี่ยนำหน้ากองเรือรบไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงเพื่อไปบุกฐานทำลายป้อมปืนใหญ่บนเกาะก่อนนั่นเองนะผู้ชมซึ่งบอกเลยว่าภารกิจแบบนี้มันโคตรยากแต่น้องของเราเนี่ยก็ไม่อาจขัดขืนคำสั่งของพันเอกได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยหน่วยของน้องก็เลยต้องมุ่งหน้าเข้าสู่สนามรบอีกแล้วครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป้าหมายในการรบครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่ต้องทำลายป้อมปืนใหญ่สองฝั่งที่อยู่บนหน้าผาของศัตรูให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเปิดทางให้กับกองเรือรบเนี่ยเข้าไปที่ฐานช่องแคบได้แบบปลอดภัยนั่นเองนะผู้ชมโดยการต่อสู้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะทางฝั่งนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าฝ่ายจักรวรรดิเนี่ยจะอ้อมมาโจมตีที่ด้านหลังฐานทัพแบบนี้นะแต่ในขณะที่หน่วยของน้องกำลังโจมตีป้อมปืนใหญ่อย่างเมามันอยู่เนี่ยปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามเองเขาก็ส่งหน่วยโจมตีเวทมนต์ทางอากาศมาเหมือนกันแล้วบอกเลยว่างานนี้เนี่ยโอ้โหมากันหนึ่งกองพันเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางฝั่งของน้องเนี่ยก็มีกันหนึ่งกองพันเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เป้าหมายหลักเนี่ยคือการโจมตีป้อมปืนใหญ่ให้ทันก่อนที่กองเรือรบจะเข้ามานะฉะนั้นเนี่ยเวลามันก็จะไม่พออยู่แล้วนะครับน้องของเราเนี่ยก็เลยตัดสินใจแบ่งหน่วยของตัวเองออกมาแค่หนึ่งกองร้อยท่านผู้ชม ย้ำอีกทีนะฮะว่าแบ่งออกมาแค่หนึ่งกองร้อยเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็ให้มุ่งโจมตีแต่ป้อมปืนใหญ่อย่างเดียวอย่าได้ถอยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ทันแน่ๆทีนี้กลับมาที่หนึ่งกองร้อยที่น้องแบ่งออกมานะครับโดยผู้นำหนึ่งกองร้อยที่ว่าเนี่ยก็คือตัวน้องเองนั่นแหละและเป้าหมายของกองร้อยนี้นะครับก็คือตั้งใจจะไปสู้กับไอ้หนึ่งกองพันที่มันกำลังจะบินเข้ามาแล้วนะเด็กผู้ชมบอกเลยว่างานนี้น่าจะเจ็บหนักกันแน่นอนโอ้โหฝั่งน้องนี่แค่หนึ่งกองร้อยจะเอาไปสู้หนึ่งกองพันเลยนะแต่ด้วยความที่หน่วยรบของน้องเนี่ยโอ้โหศักยภาพระดับเทพขนาดนี้และยิ่งตัวของน้องเองเนี่ยโอ้โหผิวไหวดั่งสายลมฝั่งศัตรูนะฮะที่มากันหนึ่งกองพันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถึงจะเยอะก็จริงแต่งานนี้เนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหนึ่งกองร้อยนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยหน่วยของน้องนะครับหนึ่งกองร้อยเนี่ยก็สามารถเอาชนะศัตรูไปได้อย่างง่ายดายเลยนะรวมไปถึงป้อมปืนใหญ่ที่อยู่รอบๆช่องแคบเนี่ยก็ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันตรงกับจังหวะที่กองเรือรบขนาดใหญ่ของจักรวรรดิเนี่ยก็เข้ามาพอดีเลยด้วยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่างานนี้น้องได้หน้าไปเต็มๆครับผม